ให้มาแล้วแพทธนกร ขยับมาลูกนี้โดนทางด้าน คิงโค้งเขียวก็ตัดทิ้งมา สุดเกมไม่ได้ครับตีบอลเข้ากลางครับคณะ บิดมาด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ ต้อมลูกนี้ บอลออกข้างไปครับเป็นนักแจ็คธวัฒน์นะครับมาทำลายจังหวะได้ดีแล้วครับ ทีเอFC ครับจะได้ทุ่มนะครับ ต้อม ใส่มาที่ อ้ำลูกนี้ขยับย้อนคืนมาครับเอาแล้วลองไหมอ้ำแล้วเข้ามาลูกนี้ครับคิงตัดได้ครับย้อนมาที่โบสัมพันธ์ครับฉบับไกรศิลป์ ฝากที่ทางนั้นแม็กกิษณะครับไล่เส้นมาแล้วครับที่ทางนั้นเจ้าคิง ของงูเขียว เปิดเข้ากลางครับฉบับไกรศิลป์ครับลูกนี้ first touch ไม่ดี เป็นทางด้านทีเอฟซีครับตัดบอลมาดูดีไม่ดีเช่นกันครับแม็กกิษณะออกซ้ายให้โบสัมพันธ์ครับเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวาครับ แล้วโอ้ยลองใส่ขวาลูกนี้แหละครับ โอ้ดีอาร์ตครับธีรพัฒน์นะครับ
จ้าทางมาจ้าทางมาทางรับบอลเนี่ยทางมา
บอลตกใส่เท้าดีครับดีอาร์ตธีรพัฒน์เอา บอลได้ครับขยับมาครับฉบับแล้วคิงโค้งงูเขียว จังหวะจะตวัดยิงครับต้องชมนะเจ้าบาสนะครับ บาสสหรัฐนะครับ
สวยสวยน้องสวยสวย
จังหวะ ตัดทิ้งออกไปก่อน
คู่หน่อยคู่หน่อยคู่หน่อย
อย่างที่ทางด้าน นิเทศขวาครับโบสัมพันธ์วางมาลูกนี้มาโดนเข้ามือราชตูนครับ
เดินเดินเดิน
ตูน วางโด่งๆมาครับจังหวะนี้ ลึกถึงด้านผู้สาประตูครับออกมาตัดรับไม่ได้เอาแล้วครับออกบอลเร็วมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โบสัมพันธ์ ครับเปลี่ยนแกนออกซ้ายทันไม่ทันก็จะกอฟ เอาแล้วครับกอฟได้บอล
อย่าพูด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 
กอฟลูกนี้โยกครับกอฟลูกนี้เจอ ทางด้านแกบสุภรัตน์ตีเลยไว้แล้วให้จับมาอีกครั้งหนึ่งดีอาร์ตโอ้โห ดีอาร์ตธีรพัฒน์ครับลูกนี้ตัดบอลขึ้นมาแล้วแทงมา เอาแล้วครับเป็นทางด้านนี่แหละฮะ หมายเลข3ครับตัดบอลครับแจ็คธนวัฒน์เปลี่ยนออกซ้าย ที่ท่านเจ้ากอฟว่ายังไงฮะกอฟลูกนี้วางมาเสาสองก็ลึกถึงด้านเสาประตูแล้วครับ เขาปานิรุต ขยับขึ้นมาครับทีเอฟซีนะครับอ้ำเปิดมาลูกนี้แล้วบอลชันแลบครับลึกถึงบ้านผู้สาประตูครับออกมาตัดรับไม่ได้ โอ้นี่แหละครับทางด้านปอเช่นะครับกันธนาธรนะครับ ขยับมาทางด้านขวาครับแจ็คธนวัฒน์ แจ็ค ขยับเข้ากลางมาที่ท่านโบสัมพันธ์แล้วครับตีบอลเข้ากลางครับจังหวะนี้ ปิดพลิกขึ้นมาแล้วครับนี่แหละครับบัญชาการเกมรุกครับโบสัมพันธ์ให้ตัดมาจังหวะนี้ก็ไม่ดีแล้วครับ บอลออกข้างไป อย่างได้ที่ทางด้านบาสหรัฐครับกระตากขยับซ้ายมาที่ต้อมธีรศักดิ์ ต้อมธีรศักดิ์ครับขยับย้อนคืน เจอเพชรจังหวะนี้ครับต้องคืนที่ทางด้านตูนน้อยดีครับตูน
พลิกได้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 
น้อยดี มาที่บาสหรัฐ บาสหรัฐลูกนี้เจอดีเลยไว้ครับบาส